จริงๆรัฐบาลล้มทุกครั้งเนี่ยล้มเพราะว่า ไม่ใช่ฝ่ายค้านเลย ล้มเพราะม็อบ แน่นอน บ้านเมืองเป็นของคนรุ่นใหม่ไอ้คนรุ่นเก่าเนี่ยผมก็ตายตายไปก็ผมต้องบอกไงว่า อีก10 ปีมึง คุณมันไม่ใช่ตอนนี้หรืออาจจะ20 ปีผมไม่รู้แต่ว่าอนาคตมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรอวันนี้มันแผ่วลงก็เพราะว่าอย่างที่บอกไงถ้าคุณได้ดูการเมืองจริงๆเนี่ยของการเมืองไทยของการทำม็อบเนี่ยม็อบไหนก็ม็อบนั่นเถอะแม่งต้องทำให้หนักทำให้เร็วทำให้จบเร็วเพราะว่ายิ่งอยู่นานมันยิ่งแผ่วมันเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วย จริงๆรัฐบาลล้มทุกครั้งเนี่ยล้มเพราะว่า ไม่ใช่ฝ่ายค้านเลย ล้มเพราะม็อบ ล้มเพราะตัวเอง ล้มเพราะสะดุดขาตัวเองเที่ยวก่อนก็นิรโทษกรรมสุดซอยถ้าจำได้ก็ยืนยันจะเอาให้ได้ตี 3ตี 4ก็ยังอยู่ ก็ทำไมทำวันนั้นมันก็ไม่ให้สุเทพออกมานะพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มาแอบสนับสนุนทำไมเป่าแอบเป่านกหวีดร่วมกัน คือ ผู้ที่มีอำนาจมากไปก็มักจะผิดพลาด เด็ก กลุ่มที่เขาออกมาประท้วงม็อบต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาคงจะมีอุดมการณ์ของเขาเพราะมันเป็นเด็ก แต่ผมพูดจริงๆนะ อีก10 ปีก็ไม่สาย ในทุกวันนี้เนี่ย รูปแบบเปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นม็อบค้างคืน ถามสุเทพดูว่าอ้าวผมก็มีคนพูดแล้วนี่ว่าโอ้สุเทพเที่ยวกปปสเนี่ยจนถึงวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลยก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิทำไมแล้วถามว่ากลุ่มม็อบเด็กที่เขาออกมาเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับ นานๆไปเนี่ย ประเด็นมันก็แผ่วมันก็เบาลงเบาลง ม็อบเนี่ย มันเหมือนไฟนะครับ คุณจุด แล้วคุณดับไม่ได้เลย คุณต้องให้ติดในทีเดียว ก็ผมต้องบอกสุเทพเก่งยังไง สุเทพมันจุดติดติดติดเสร็จแล้วไม่ยอมดับไงใช่ไหมแทนที่จะดับตรงที่ตอนยุบสภาก็พอตรงนั้นไม่เอาไปให้ ถึงขนาดว่าเอาทหารออกมากันเนี่ยมันเหมือนตั้งอย่างนี้ไงทีนี้ประเด็นที่ม็อบทำทุกวันนี้ ถามว่าความแหลมคมยังไม่ได้ถึงขนาดว่า กระแสให้ทุกคนเนี่ยเห็นด้วยณวันนั้นแน่นอนไม่มีใครไปเถียงไอ้กปปสหรอกมีผมอยู่คนเดียวที่ผมบอกเฮ้ยมันจะมาปฏิรูปอะไร ใช่ไหมซึ่งเสียงผมมันไม่ดังพออยู่แล้วไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้มันอะไรก็ไม่ยอมมีใครไปจัดการอะไรนะ ไปเลือก ไปคูหาเลือกตั้งก็ว่างเปล่า ม็อบในปัจจุบันเนี่ยประเด็นไม่แหลมคมและไม่สามารถทำให้คนเนี่ย ในทุกกลุ่มคนเนี่ยเห็นด้วยหมด ประเด็นที่เขาเรียกร้อง แน่นอนว่า มันเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งผมไม่ต้องพูดถึงคนก็คงจะรู้ มีคนไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก แน่นอน บ้านเมืองเป็นของคนรุ่นใหม่ไอ้คนรุ่นเก่าเนี่ยผมก็ตายตายไปก็ผมต้องบอกไงว่า อีก10 ปีมึง คุณมันไม่ใช่ตอนนี้หรืออาจจะ20 ปีผมไม่รู้แต่ว่าอนาคตมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรอคุณจะต้องอดใจรอ นะ เพนกวินเอ่ยลุงเอ่ยมันอายุ21เอง ใช่ไหมแต่ถามว่าไม่ทำวันนี้แล้วจะทำวันไหนโอเคโอเค ผมเชื่อผมไม่เถียงคุณเพราะผมแก่แล้วไงผมบอกแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วลงโลงแล้วลาโลกอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่า บ้านเมืองเป็นของคุณ ว่าวันนี้มันแผ่วลงก็เพราะว่าอย่างที่บอกไงถ้าคุณได้ดูการเมืองจริงๆเนี่ยการเมืองไทยของการทำม็อบเนี่ยม็อบไหนก็ม็อบนั่นเถอะแม่งต้องทำให้หนักทำให้เร็วทำให้จบเร็วเพราะว่ายิ่งอยู่นานมันยิ่งแผ่วมันเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะด้วย ก็สุเทพทำสำเร็จไงเพราะสุเทพเขาเก่งไงแล้วเรื่องนี้ต้องยอมรับหรือเปล่าเขาทำจนสำเร็จอะสำเร็จได้อะ และในอดีตเนี่ยคนก็อาจจะ10 กว่าปีแล้วที่บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้ก็มีทั้งแดงมีทั้ง ไอ้นู่นปิดไอ้นี่ปิดนะทั้งเหลืองมานู่นนี่มาปิดทำเนียบปิดสนามบินปิดหมดอะปิดสภาปิดอะไรหมด ดีผมก็คิดว่าดีนะก็ตอนผมอยู่ในคุกอะผมเจอจตุพร พรหมพันธ์อะเขาติดช่วงนั้นเขาติดโดนคดีอะไรคดีหมิ่นหรืออะไรไม่รู้ละ อภิสิทธิ์อะก็พอดีเจอกับผมในคุกผมก็โดนไปเดือนนึงไง ก็นั่งกินกันเราสองคนนี่รอคนคนหนึ่งอยู่นะผมบอกก็ รอสุเทพโอ้ผมบอก เร็วๆนี้นะคงไม่นานหรอกเดี๋ยวสุเทพก็ต้องเข้ามันเข้าจริงๆแต่ผมยังไม่รู้ว่าเข้านานหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยมันก็ถือว่ายุติธรรม เอาถูกไหมคุณเอาจตุพรเอาณัฐวุฒิไปใช่ไหมอย่างสุเทพเหมือนใครต่อใครอ่ะจริงๆก็ต้องเข้าเพราะว่ามันก็ทำเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยใช่ป่ะคุณทำเหมือนกันทุกอย่างเลยจริงๆถ้าเข้ากันหมดนะก็โอเคเลย นะ เข้าพร้อมกันเลยไปยิ่งดีก็ใหญ่เข้าให้มันจบไปเลยทีเดียวให้มันเร็วๆไปเลยแล้วให้คนได้เห็นว่าเอ้ยทำอย่างนี้เนี่ยมันผิด เฮ้ยอย่าไปทำอ่ะ คนก็ได้รู้ว่าเฮ้ยศาลเขาเอาจริงนะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองนะการเมืองขอกันไม่อย่างนี้ไม่ได้นะ มันติดกันมันหมดเลยจะได้ดีจะได้ไม่ต้องทำจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนใช่ไหมแต่ว่าผมว่าเนี่ยเจ้าสุเทพเนี่ยกว่าจะ ถึงฎีกาเนี่ย ตั้งปีตรงว่าต้องมี70นะ อีกนานนะเนี่ย